ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
แบบไหน
เออเลยโชว์เลยอ่ะเลยโชว์ เลยโชว์เลยโชว์เลยโชว์ เลยโชว์ไปเลยลูก
ถามว่าแต่งหน้าไปไหนเนี่ย แต่งในไลฟ์เฉยๆ
เลยโชว์ไปเลยลูกอ่ะ
แต่งให้พี่ๆดูว่าแบบเอ้ยมันแต่งง่าย เบอร์2หมด ใช่ทุกคน เบอร์2หมด เดี๋ยวจะปักอันนี้ให้ดูนะ อีกหนึ่งสิ่งที่แม่ๆจะต้องกดในไลฟ์นี้ ราคาดีมากมากมาก
อ่า
น้ำหนักแรกค่อน 2.975 ค่ะ นาชาร้องทำไมอ่ะลูก
อ่ะคุยกับทุกคนไง
คุยเหรอ
คุยด้วย
คุยกับพี่ๆเหรอ
คุยเป็นไงบ้างคะทุกคน
ขอเบอร์3ดูหน่อยค่ะ ได้ค่ะ สักครู่นะคะ นี่ให้ดูสิ่งนี้ กระปุกอลังการงานสร้างมาก เบอร์3นะคะ อันนี้เบอร์3 ผิวคนใต้ใช้เบอร์3เลย อันนี้เบอร์1 เบอร์2 เบอร์3 เบอร์1 กับเบอร์2อะสีใกล้เคียงกันเนาะ เบอร์1จะผิวขาว ขาวหน่อยนะ เบอร์2ขาวเหลืองนะคะ เบอร์3จะเป็นผิว2สีค่ะ เปิดตลอดไหมคะ เวลานอนหมายถึงอะไรอะ
เช็ดปากตัวเองได้เลยช่วงนี้
หิวนม
น้องชื่ออะไรน้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไรลูก โอเค
นี่
โอเคอ่ะหิวนมแล้ว
ทุกคนนี่คือ Moisturizer Primer
เออเอาอะไรเอานม เอาอะไร กินนม
อันนี้เบอร์01 อันนี้เบอร์ 02 ค่ะ
อ่ะ
ที่ทาให้ดูที่หน้ามันไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่เห็นไหม
นี่อ่ะไม่มีใคร กินนมอ่ะกินนม
มันอันนี้ขาวเหลืองกว่า อันนี้จะขาวไปเลยขาวอมชมพูขาว
เออเออ สวัสดีค่ะ
ชอบแต่งหน้าโตอินไปทาง01ก็ได้นะทุกคนมันก็มีความขาวแล้วนะ02หมดใช่ค่ะ
นี่ไงเป็นไงน่ารักไหม น่ารักไหม เทอร์โบมาแล้วเทอร์โบ
มอยเจอไรเซอร์เอาไว้แบบใช้กับหน้าได้เลยเป็น feel แบบว่า makeup base อะทุกคน
เทอร์โบมาแล้วเทอร์โบมาแล้ว เทอร์โบมาแล้วโอเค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 
ถ้าทุกคนเคยใช้ของ
โอเค
counter brand แบรนด์ที่ขึ้นต้นด้วยตัว B อะมันจะ feel เดียวกันเนาะ
โอเค
มันจะเป็น makeup base ที่แบบผสมวิตามินซีแล้ว
โอเค
แล้วก็ทำให้หน้าของเราชุ่มชื้นดูแบบอิ่มฟูดูฉ่ำ
ชาเป็นอะไร
glow ขึ้นมา กดแล้วได้ยินเสียงนะชาร้อง
เขาบอกไม่กดสักทีเขาบอกเขาบ่นไง
เขาบ่นแล้ว
เขาบ่นมันไม่จะกดไม่จะกดคะ เออพามาให้ดูแล้วไม่กดเหรอคะ เอ๊ยยังไงกัน
อุ้ยทุกคนราคาแบบ
ยังไงคะ
เกินเหตุมาก
เออไม่ต้องดูดคอป้าป๋าลูกจะดูดคอลูก อ้าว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 มามา มา
น้องบอกหนึ่งเด้อพี่
เออโอเคโอเคเอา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 โอเคโอเคโอเคมาแล้วมาแล้วอึ๊บ
มอยเจอไรเซอร์ราคาวันเนี้ยโหดมากเอาปรากฏไม่ได้299อ่ะ จาก590อุ้ยกดได้255 247เอาอีกแล้ว ราคาดีมากกดแล้วจ้านะช่ามาป้ากดแล้ว247ลดเกินนี่ให้ดู อันนี้คือเปิดกระปุกมานะคะ เป็นแบบนี้ แล้วก็เปิดตึ้ง
ป๋าเหนื่อย
นี่แป๊บนึงนะ มีไม้พายจิ๋วมาให้ด้วย <laughs> เอาไว้ตักเนื้อครีม นี่ไม้พายจิ๋ว
แม่ก็ขายของ
247คูปองลดเยอะมากอ่ะแล้วให้ขายอะไรอะแต่ไม่ขายของฮะ
แม่ทุ่มเทมาก
เอาให้ขายอะไร เอาก็มาไลฟ์ขายของให้แม่ขายอะไร นี่ เป็นกลิ่นแบบวิตามินซีเลยอะทุกคน feel แบบวิตามินซีนะ แล้วก็ใช้แบบตักขึ้นมานิดหนึ่งแบบนี้นะคะ มันก็เยอะเกิน ใช้แค่นิดเดียวเอง เป็น makeup ตึงเนี่ย ทาก่อน tone up เมื่อกี้ได้นะคะ
กระปุกเท่าไหร่เนี่ย
ให้ถ่าย ให้ถ่ายว่ากระปุกละเท่าไหร่
990 690อ่ะ
ให้ถ่ายอีกที ทุกคนนี่
590
ให้ถ่ายอีกที
ไม่รู้อะ
วันนี้คนกดได้247อ่ะ
พูดเป็นเล่น
จริง
นี่มันเหมือนกับยี่ห้ออาต้า <laughs> ยี่ห้ออะไรนะ
พามายาร์
เอ้ยมันดูแบบทำไมกระปุกไฮโซขนาดนั้นนะ
กระปุกไฮโซมากขายได้ไงราคา247เนี่ย
มันกระปุกมันไฮโซขนาดนี้เพราะอะไรอ่ะ
กระปุกแบบ เลอค่าเกิน
ปุกไฮโซจริง
กระปุกสีทองทุกคน เนี่ย แต่ว่าเมื่อกี้ติดรอยนิ้วมือแม่นะกระปุกทองคำพามายาร์
เท่าไหร่นะ โอ้แค่วางหน้าตู้ก็เท่แล้วอะหน้าแบบโต๊ะเครื่องแป้ง
วันนี้ คนกดได้ราคา247เมื่อตะกี้มีคน
จริงเหรอ
ใช่ ปกติเขาขาย590มั้ง
อ๋อเหรอ
ใช่ปะปกติเขาขาย 590วันนี้299
แล้ววันเนี้ย โอ้ท่านผู้ชม
<laughs> วันนี้247
วางไหมก็นึกว่ากระปุกละ1,800
ขายได้ไงราคานี้อ่ะแบรนด์
อะไรครับเนี่ย
ทาหลังล้างหน้าได้เลยค่ะ ก่อนแต่งหน้าอะไรเงี้ย
มันเป็นอะไรมอยเจอไรเซอร์เหรอ
มันคือมอยเจอไรเซอร์แล้วก็เป็น makeup base ด้วย
ครีมบำรุง คือ
เหมือน feel แบบว่า ได้247กันเต็มเลยทุกคน
มันเป็นไม่ง่ายเบรกคือช่วยอะไร
ช่วยทาก่อนแต่งหน้าเพื่อให้ makeup ติดทนนาน
อ๋อ
ใช่ แล้วก็ให้ความชุ่มชื้นกับผิวหน้า
ไม่อัพจะไม่ อ๋อจะไม่แบบหน้ามันจะไม่แห้ง
น่าจะไม่แห้ง
เพราะบางคนแต่งหน้าแล้วหน้าไปขุย
ใช่ นี่นะคะ สามารถกดไปใช้คู่กันกับ cushion ได้ทุกคน ขอเช็ดลายนิ้วมือ 247 งงมาก อันนี้พาใช้เบอร์01นะคะ ข้างนี้ ข้างนี้เบอร์02 ทุกคนเห็นความต่างไหมอะ ต่างไหม อันนี้ขาว นี่ขาวเหลือง นะคะ มีลูกแล้วยังสวยกริ้งอยู่เลย ขอบคุณค่ะ แป้งเซ็ตผิวไม่ได้ใช้เลยแม่ ใช้แต่ cushion เลย ทาตอนไหนคะ ลงเซรั่มก่อนเหรอ
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ